หมูจิ๋วรีวิว ครับ เออสวัสดีครับ วันนี้น้องจะมารีวิว อะไร อุปกรณ์ที่ทำให้น้อง เย็นใช่ไหมครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นี่ไง นี่ อ่า มันคืออะไรนะ คืออะไรนะ อืม แล้ว ลุงดิงลุงดิงลุงดิงฮะ ชุบ นอนสบายไหม สบายยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยครับ สบาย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  นี่นะคะ นี่เลยทำอย่างนี้ นี่ เย็นเลย เย็นเลย ชอบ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  ประหยัดแอร์ด้วยนะคะ ควรจะมีสักสองแผ่นเนาะแต่ตัวหนึ่งแช่เย็น แล้วก็มาให้น้องนอนแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งที่เราใช้แล้วเราก็ไปแช่ช่องฟรีซนะ นี่ ขนาดพอดีตัวน้องเลย รีวิว จบแล้วครับ